โอเคทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนายซีอุส channel ยูเกม War Thunder เกมฟรีครับที่ผู้คุณหาได้ทั้งสตรีมหรือว่าจะใช้ด้านล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากทุกท่านครับผมในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้มาอธิบายหรือว่ามานั่งรีวิวอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะมาบอกวิธีการทำ event ครับที่ชื่อว่า repair factory นั่นเองนะครับทุกท่านครับผมหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วเคยได้ทำแล้วกับ event ประเภทพวกนี้นะครับ event นี้ครับจะเรียกว่าเป็น crafting event นะครับหลักการมันก็คือง่ายๆว่ามันจะเป็นการคราฟของไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับจนถึงสูงสุดก็ทำการแลกเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้ครับสำหรับใน event นี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะมีความซับซ้อนเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะทำให้คนหลายคนเนี่ยอาจจะสับสนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งผู้เล่นหน้าใหม่เองเนี่ยอาจจะแบบว่างงๆมันว่ามันคืออะไรอะไรยังไงนั่นเองนะงั้นก็เป็นไปได้สูงสุดนะครับพยายามอย่า skip นะครับผมอธิบายไว้เพียงแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็พยายามฟังให้จบนะครับผม get กันนะ โอเคครับผมอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับผมกับ event นี้นะครับผม repair factory นะครับผมเป็น event crafting event นะครับผมที่เริ่มต้นครับตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนนะครับจนกระทั่งนะครับวันที่ 17 เมษายนนะครับในเวลาทุ่มหนึ่งเวลาไทยนะครับผมก็นั่นคือเป็นวันที่สิ้นสุด event นี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวของวิธีการทำนะครับเรามาดูของรางวัลกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรที่เราน่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมใน event นี้ครับจะมีของรางวัลอยู่ทั้งหมด 4 อย่างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือจะเรียกว่าAMD 35 SA 35นะครับผมเป็นรถถังนะครับของประเทศฝรั่งเศสนะครับผมหรือฝรั่งเศสนั่นเองนะครับน่ารักมากครับ rank 1 1.7 นะครับผมโอเคครับผมจะเห็นได้ว่ามันก็น่ารักนะครับผมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตัวเล็กนะครับผมไม่มีปืนกลหรืออะไรเลยนะครับไม่มี stabilizer นะครับซูมได้ประมาณนี้ยิงได้ประมาณนี้ น่ารักมากนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นรางวัลที่2นะครับผมซึ่งอันนี้ครับจะเป็นเรือนะครับผมที่เรียกว่าเชอร์บาคอฟนะครับผมเป็นเรือ light cruiser ของทางฝั่งของโซเวียตนะครับผมเป็นเรือ event นะครับไม่ใช่เรือพรีเมียมนะครับมันไม่ใช่ของพรีเมียมดังนั้นก็หมายความว่าพวกคุณจะไปที่ต้องทำการ research นั่นเองนะครับ rank 5 6.0 นะครับผมทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคครับผมทำการยิงปืนนะครับผมปืนลองแล้วก็ AA ต่อมานะครับจะเป็นของรางวัลเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ A7K ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับผม กดผิดอีกแล้ว ตัวนี้นะครับผมจะเป็นA7 ตระกูลของ A7 ครับอยู่ใน rank 7นะครับเรตติ้ง 4.0 เลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะมีความสามารถหลายอย่างนะแล้วก็เพิ่มเติมมาด้วยนะครับก็จะมีเรื่องของ M9L นะครับผมแล้วก็จะมี Maverick นะครับ AGM 65B แล้วก็จะมาพร้อมกับ Glide Bomb เช่นกันนั่นเองนะครับแล้วก็มีนาปาล์มด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ประมาณ3จบนะครับในการแลกของรางวัลมันมาแล้วก็ตัวที่มันตัวไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะครับมันคือทางฝั่งของพี่จีนเรียกว่า QN 506นะครับนั่นคือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมแม้ว่ามันจะดูตัวเล็กนะครับผมแต่ว่ามันมาพร้อมกับอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ในเกมนี้ยังไม่มีsorry ต้องเรียกว่ามันเป็นเพียงแค่รถถังคันเดียวที่มันมีFire and Forget นะครับผมเป็น missile ที่ยิงออกไปนะครับผมเป็น AGTM ที่ยิงออกไปเป็นอารมณ์เหมือน Fire and Forget ด้วยนะครับผมมาทุกท่านนะครับผมนี่คือของรถถังพี่จีนนะครับ มีปืนกลปืน30 มม.แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถทำการล็อกเป้าแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน เจ๋งนะครับผมบอกว่าเลยอันนี้ค่อนข้างโอเคนิดนึงนะแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของมันก็คือสิ่งนี้นะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ยิง แล้วก็หันไปเลย เห็นไหมครับผม นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Fire and Forget ครับผมก็คือ AGM ครับยิงออกไปตามทิศทางนี้แล้วก็ ยิงแล้วก็หันไปทางอื่น แล้วก็ช่างมัน โดนไม่โดนเรื่องของมึงประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูเป้าหมายขึ้นที่ก็ได้นะครับผมเป้าหมายขึ้นที่ไหนวะ อันนี้นะครับผม แล้วก็ยิง แล้วก็ไปเลยแบบนี้นะครับผม นี่คือทั้งหมดนะครับผมที่เป็นของรางวัลของใน event นี้นะครับที่ทุกท่านคงรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันน่าทำแล้วใช่ไหมทุกท่านนะครับแต่ทีนี้ครับคำถามต่อมาก็คือเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ตรงจุดนั้นนะครับผมมานั่งอธิบายหลักการกันก่อนดีกว่านะครับผมคือ event เนี่ยนะครับมันจะเป็น event crafting ถูกต้องไหมนะครับมันก็ต้องจะไปที่ต้องทำการ craft นะครับแล้วก็หาอารมณ์เหมือนหาทรัพยากรนะครับแล้วก็ไป crafting จนถึงสูงสุดนะครับแล้วก็ทำการผนวกกันนะครับก็จะได้เป็นไอเทมสุดท้ายซึ่งจะเรียกว่าเป็น1จบนะครับผมที่ผมพูดว่าต้องไอตัวนี้ต้องการ1จบ2จบ3จบอะไรเนี่ยนะครับมันคือมาถึงตรงจุดนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีชื่อไอเทมเรียกพิเศษแต่ทีเนี้ยผมเข้าใจว่าหลายคนอาจจะสับสนแน่นอนอยู่แล้วผมก็เลยขออนุญาตเรียกแบบง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นจบๆไปแบบนี้นะครับก็นั่นคือหลักการของมันนะครับฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับผมมันมีค่อนข้างจะ ซับซ้อนอยู่เล็กน้อยนะครับอย่างที่ผมพูดไปตะกี้นี้นะครับว่าเราครับจำเป็นที่ต้องหาทรัพยากรแล้วทรัพยากรนี้ก็คือหามาจากไหนนะครับก็คือมาจากหาจากตรงนี้นั่นเองนะครับผมมาเรียกว่า Crate with Materials นะครับผมซึ่งเคสตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องสุ่มทรัพยากรนั่นเองนะครับแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับในแต่ละวันผู้คุณสามารถได้เพียงแค่30กล่องต่อวันเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ถามว่าไอ้กล่องเนี่ยนะครับมันจะได้ยังไงนะครับผมก็คุณต้องจะไปต้องทำสกอร์นะครับคะแนนนะครับในแต่ละแมตช์เนี่ยนะครับผมสะสมทุกๆ 2,500 สกอร์นะครับมันก็จะทำการ drop ตัวนี้มาให้นั่นเองนะครับผมตามนั้น แล้วก็เมื่อทำการกดสุ่มปุ๊บนะครับ มันจะออกมาเป็นทรัพยากรพวกนี้นะครับผมแต้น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 พวกนี้ออกมานะครับยกเว้นอันนี้นะครับผมโอเคครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ แล้วต่อมาก็คือจะเรียกว่า case module นะครับซึ่งไอ้ case module เนี่ยนะครับผมมันคือของสำคัญเหมือนกัน มันจะเป็นของหนึ่งที่เราจำเป็นต้องไปหามาเหมือนกันไอ้ case module เนี่ยครับมันจะ drop ทุกๆ 7,500 สกอร์นะครับผมแล้วแต่ละวันพวกคุณจะได้เพียงแค่ 10 ชิ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผม มันนั่นคือสิ่งที่พวกคุณนะครับต้องไปนั่งหานะครับทรัพยากรแล้วก็ case module นะครับผมแล้วก็สิ่งนี้นะครับผมในแต่ละวันเนี่ยครับมันจะทำการ reset ทุกๆ1ทุ่มในเวลาไทยทุกๆวันจนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับผม นั่นคือมันจะเป็นแบบนี้มันก็ทำการ drop ให้แต่ละวันแต่ละวันอย่างนี้ไปให้นะครับดังนั้นก็เพราะถ้าพวกคุณรู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยพวกคุณสามารถทำได้ประมาณถึงนี้นะครับพวกคุณก็ลองที่จะลองวางแผนดูว่าในแต่ละวันพวกคุณสามารถทำได้ประมาณไหน แล้วก็ลองวางแผนดูแล้วกันนะครับโอเคนะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือสิ่งนี้นะครับผม Factory Upgrade Toolkit อันนี้ไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะครับ มันคือสิ่งที่เอาไว้ทำการอัปเกรดทั่วๆไป แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่ามันต้องสะสมไปเรื่อยๆนะ มันจะมี 25 ชิ้นกับ 50 ชิ้น ซึ่งรวมกันแล้วมันจะได้กล่องอันหนึ่ง อันนี้มันจะไปทำการไป ลดเวลาในการ crafting ไอของชิ้นสุดท้ายนะครับผมประมาณนี้นั่นเอง ฟังไว้เพียงแค่นี้พอจบกันก่อนนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาสู่ตัวของ Workshop นะครับผมมันคืออยู่ตรงนี้นะครับผม มาถึงตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับมันจะเห็นได้ว่ามันจะมีส่วนของทรัพยากร materials นะครับผมอันนี้ช่างผมมาไปก่อนนะครับแล้วก็จะมี Workshop ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีpart นะครับ part warehouse นะครับผม ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้นะครับผมที่มันจะสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันคือสิ่งที่พวกคุณต้องมานั่งหาแล้วก็มานั่ง crafting นั่นเองนะครับผม โอเค พวกคุณนะครับผมลองจินตนาการดูนะครับ พวกคุณจะได้exoskeleton ตรงจุดนี้ครับ5ตัวนี้ออกมานะครับ พวกคุณก็ทำการแยกชิ้นส่วนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งนะครับมันก็จะได้แบบว่าออกมาเพื่อออกมาครับเป็นชิ้นส่วนแต่ละแต่ละชิ้นส่วน เพื่อเราทำการซ่อมมันนะครับ แล้วก็ทำการประกอบเข้าไปเป็นเหมือนเดิม นั่นคือหลักการของมันนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ก็คุณทำการมันจะเป็น disassemble ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมนะครับผม แล้วก็มันก็จะออกมาเป็น พิมพ์เขียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พวกคุณนะครับก็มีเพียงหน้าที่เพียงแค่ crafting นะครับ แล้วก็ให้ตรงตามที่มันต้องการนะครับ ให้ครบ 5 ชิ้นนะครับ ก็คือ 5 skeleton เพียงแค่นี้นั่นเองนะครับผม ก็เมื่อคุณทำการครบแล้วเรียบร้อยนะครับ มันจะลงรูปร่างประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้อย่าคิดว่ามันจะจบนะครับผม อย่าลืมนะครับว่ามันเหลือไอ้สิ่งนี้อยู่นั่นเองนะครับผม case module นะครับ case module ครับจะไปต้องทำการรวบรวมครับถึง 20 ชิ้นนะครับในการ craft เป็น transport case นะครับ empty ตัวนี้นั่นเองนะครับผมจำเป็นที่ต้องทำการ craft เพื่อเป็นกล่องใส่ไอ้พวก 5 ตัวนั้นนะครับ แล้วเมื่อพวกคุณครับทำการสร้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ exoskeleton มี 5 ตัวครบแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้สิ่งนี้นะครับ transport case ก็มีครบแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ทำการรวบรวมแล้วก็ยัดใส่นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นกล่องนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อกล่องนี้นะครับ มันก็จะทำการแปลงเป็นสิ่งนี้นะครับ accepted certificate นะครับผม ซึ่งอันนี้ครับผมมันจะเป็นเรียกว่า 1 จบนะครับผม เมื่อคุณได้ใบนี้มาหมายถึงว่าคุณจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องของการจบนะครับ ก็ผู้คนอย่างที่เห็นกันนะครับว่ามันต้องจำเป็นที่ต้องใช้การจบกี่รอบนะครับ ก็จะมี 1 3 3 3หมายความว่าถ้าคุณต้องการไอ้3ตัวนี้นะครับ ผู้คนก็จำเป็นที่ต้องให้คุณลงทุนก็ต้องจำเป็นที่ต้องทำ3จบนั่นเองนะครับผมตามราชนั้นเนอร์โอเคนะครับผม มันจะมีส่วนของ Product ที่สามารถทำการ Product ได้ แล้วก็ส่วนที่จะเป็น Damage อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ทรัพยากรที่ในการใช้งานก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผม ก็แนะนำว่าให้วางแผนดีๆนะครับผมไม่ใช่ว่าอะไรที่มันกดได้ก็กดไปก่อนเลยนะครับผมตามนั้น ก็มันจะอยู่เพียงแค่ 3 แถวนี้นะครับ มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็พวกคุณก็ทำการ disassemble เอ้ยทำการ assemble มันมาซ่อมๆๆนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบพวกนี้นะครับทำการ finish นะครับผม ก็ทำให้ครบนะครับ ทั้งหมดทำให้ครบ 5 ตัวนะครับผม แล้วก็ยัดใส่กับ case module นะครับ ทีนี้ก็คุณก็จบแล้วเป็น 1 จบนั่นเองนะครับผม สายค้าขายสายพ่อค้านะครับผม คือผู้คนเห็นใช่ไหมครับว่าในส่วนตรงจุดนี้นะครับผมนั่นคือส่วนที่ผู้คนสามารถเอานำไปขายได้นะครับผม แล้วก็ไอ้พวกคูปองพวกรถถังที่เป็นของรางวัลเองพวกนี้นะครับ ก็ย่อมสามารถที่จะเอาไปขายได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมอ๋อไอตัวนี้ก็ขายได้เนอะบอกไว้ก่อนนะไอเนี่ยนะครับ transport case ก็ขายได้ไอนี้ก็ขายได้ไอนี้ก็ขายได้นะครับผม ประมาณราชนี้ ซึ่งไอเรื่องส่วนของในส่วนของทรัพยากรนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า Blank Smart Contract นะครับผม ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับจะต้องเอาไปผสมกับทรัพยากรที่พวกคุณเลือกนะครับ เพื่อแปลงเป็นสิ่งนี้นะครับผม อย่างที่เช่นถ้าเป็นไทเทเนียมนะครับผมไทเทเนียมอลลอยนะครับผมมันคือชิ้นนี้นะครับ ก็ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกกับกันนะครับ มันก็จะได้กลายเป็นSmart Contract for Titanium Alloy ซึ่งไอชิ้นนี้แหละนะครับ ที่คุณสามารถที่จะเอาไปขายได้นั่นเองนะครับผมใน Market นะครับ ตามราชนั้นเนอร์นะครับผมส่วนชิ้นอื่นก็อารมณ์แบบนี้เหมือนกันเลยในส่วนของทรัพยากร แต่ว่าไอ้ส่วนอื่นๆเนี้ยนะครับ สามารถขายได้ปกตินะครับผม ประมาณราชนีนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็พวกคุณจะเห็นได้ว่าไอ้เนี้ยนะครับมันจะไปต้องใช้Factory Upgrade Toolkit นะครับทำการสะสมให้ครบ 25 ชิ้น ก็จะได้เป็น Level 1 Factory Upgrade อันนี้นะครับผมมันจะทำการเพิ่มเขาเรียกว่านะลดเวลาในการสร้างนะครับผมก็ถ้ามันมีก็ดีเหมือนกันเพื่อทำการอัปเกรดตรงนี้นะครับผมเป็น Base Level Factory จะช่วยให้คุณทำการสร้างได้เร็วขึ้นนะครับผม ก็ดีมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าเท่านั้นเองโอเคทุกท่านนะครับผมก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าใครที่มีข้อสงสัยแล้วมันเกี่ยวข้องกับ event นี้นะครับผมแล้วผมไม่ได้พูดถึงสิ่งที่คุณสงสัยนะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับแต่ว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นนี้ผมจะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ผมพูดในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ผมจะไม่ขออนุญาตตอบละกันนะครับตามนั้นผมถือว่าผมพูดไว้แล้วในคลิปนะครับ ประมาณแค่นี้นะครับก็หวังว่าหลายใครหลายคนน่าจะตรัสรู้แล้วก็เริ่มทำกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับผมมีความสุขในการปั่นนะกันนะครับผมแล้วก็ขอให้โชคดีในการปั่น event นี้นะครับอย่าหักโหมเนอร์ทำเท่าที่ทำได้นะครับก็พวกคุณอย่าลืมนะครับว่า event เนี้ยมันเป็น event ถวายชีวิตมากนะครับผม คนที่ทำได้อะมันมีแหละนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับผมดังนั้นก็สู้ๆนะครับทุกท่านนะครับงั้นก็เจอกันคราวหน้า สำหรับวันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้สวัสดีครับ